ถ้าเราทำงานประจำนะครับ สมมติเรามีรายได้สมมตินะครับ เดือนละ 10,000 บาท ปีหนึ่งเราจะมีรายได้จากเงินเดือนอยู่ประมาณ120,000นะครับ แต่ถ้าเราทำธุรกิจเครือข่าย เดือนแรกเราอาจจะได้หลักร้อยหลักพันถูกไหมครับ แต่พอจากหลักร้อยหลักพันเนี่ยเนื่องจากธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สร้าง connection ในการเติบโตนะครับ ทั้งของผู้บริโภคของนักธุรกิจเองเนี่ยเพราะงั้นส่วนหนึ่งที่มันได้มากกว่างานประจำก็คือจะมีจำนวนคนที่มากที่มาช่วยในธุรกิจของเรานะครับ เช่นถ้าผมทำงานนะครับ เดือนหนึ่งผมได้10,000ผมทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ต่อให้ผมขยันยังไงนะครับ ในช่วงเวลาก็อยู่ประมาณ 8-10 ชั่วโมง อาจจะขยันเพิ่ม OT แต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราใช้เวลาของคนนะครับในเครือข่ายของเรา เช่นถ้าผมมีคน 10 คน เขาแบ่งเวลามาแค่คนละ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับถ้าขับเรามีเวลาเพิ่มขึ้น 10 ชั่วโมงต่อวัน แล้วจาก 10 คนถ้ามันเป็น100 คนล่ะ ถ้ามันเป็นพันคนล่ะนะฮะเพราะงั้นพอจำนวนคนเยอะสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ที่มันเป็นทวีคูณนะครับ เราจะสังเกตว่าเศรษฐีนะครับที่เป็นรวยๆอันดับโลกเนี่ยเขามีคนอยู่ในมือทั้งนั้นนะครับ เช่น Facebook เห็นไหมครับ เราเป็นเครือข่ายหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งที่มาใช้เท่านั้นเอง แต่ทำไม Facebook ถึงรวยเป็นอันดับ 8 ของโลกนะครับ เพราะงั้นถ้าในแง่เปรียบเทียบนะครับเรื่องรายได้เนี่ยมันเป็นทวีคูณเหมือนผมเริ่มต้นธุรกิจนี้เดือนแรกผมรับมาอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับพอเดือนที่ 2 ก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาท เดือนที่ 3 ขึ้นมา 70,000 กว่าบาท เดือนที่ 4 ขึ้นมาแตะแสนกว่าบาท พอเดือนที่ 13 เข้ามาแตะหลักล้านนะครับกับธุรกิจ Success More แต่สิ่งหนึ่งนะครับอยากจะบอกท่านคนที่ชมอยู่ก็คือ ความสำเร็จเนี้ยของแต่ละคนมันอยู่ที่ความตั้งใจมากกว่านะครับจะได้มากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวเรานะครับเพราะงั้นผมก็ทุ่มสุดชีวิตกับธุรกิจนี้